สาวดวงเฮงมาแก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีวัดไผ่แขก ขอหวยไม่ผิดหวังได้เลขเด็ด สมใจ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่วัดอุทุมพรารามนะคะ หรือวัดไผ่แขกอยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีชาวบ้านกว่า 200 คนเลยนะคะ มาทำพิธีถวายสังฆทานและก็ขอขมากรรมนะคะ โดยนำกล้วยน้ำว้าดิบ1หวี น้ำตาลทราย1ถุง น้ำหวานสีแดง1ขวด น้ำมันพืช1ขวด น้ำดื่ม1ขวด ดอกไม้2กำ ธูป1กำ และก็เทียน2เล่ม มาเข้าร่วมพิธี เนื่องจากเชื่อว่าจะช่วยหนุนดวงชะตาเสริมมงคลชีวิต ทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองและก็มีโชคลาภ พร้อมทั้งยังได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะคะ ทั้งนี้นะคะหลังเสร็จพิธีนะคะ ได้ต่อแถวรอรับผ้ายันต์พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีในเมืองสุพรรณนะคะ ซึ่งทางหลวงปู่ดุสิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไผ่แขกได้ทำเพื่อแจกจ่ายให้แก่ลูกศิษย์ที่มาร่วมทำบุญนะคะ เนื่องจากมีผู้เคยบูชาไปแล้วพบว่าค้าขายดี จึงมาขอร้องให้ทางหลวงปู่ดุสิตจัดสร้างขึ้นอีกนะคะ จึงได้มีการทำเพื่อแจกจ่ายและก็บางส่วนให้บูชาทำบุญสร้างศาลาพ่อขุนช้างนะคะ ทางด้านบริเวณหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้านะคะ มีประชาชนเดินทางมาเขย่าเซียมซีขอพรกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เขาเขย่าเซียมซีแล้วเขาได้เลขนี้เลยนะคะ เลข4กับเลข1นะคะ เตรียมจะไปนำลุ้น เสี่ยงโชคต่อนะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้คนนำพัดลมมาแก้บนถวายหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้ากันอย่างมากนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ คนได้โชคก็มาแก้บนนะคะ โดยที่วัดอุทุมพรารามนี่นะคะ ที่ หลวงพ่อสำเร็จทันใจนี่เขาชอบนิยมนำพัดลมมาแก้บนนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภนะคะ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดอุทุมพรารามนะคะ อยู่ที่ ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ